เอา อุ้ย เป็นกระตุก ตัดใกล้
อุ้ย
เหมือนจะอยู่นะ แต่ไม่อยู่ ทำไมเสียงมันแปลกๆ
ตาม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 โอ้โหยำนุน
เอาแล้วนะ
อืม พุ่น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 เอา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  อุ้ย อุ้ย ปั่นรีบรีบปั่นกลับมา
ถ่ายทันไหม มันตัดไม่โดน
กลับกลับรีบปัดรีบปั่นกลับอย่าให้มันตามมา อืม ใช่ อืม
จำเข็มจำเข็ม
หน้าเรือก็มีหางนั่น <laughs> เห่าดิลูก ไอเห่าหอนเสย
น้องเห่าไม่เป็นที่เราเห่าให้น้องฟังหน่อย
ไม่ไม่ใช่หมา เกรงทุกไม้
ไม้ไหนไม่ตีก็ได้เดี๋ยวมันจะกัด
อุ้ยใหญ่วะ อุ้ยใหญ่วะ งงเยอะ สะเทือนเลย ตัวนี้มีมีสองเนี่ย
นั่นเลย
เห็นทั้งตัว
คือเนี่ยมันกัดแบบนี้แหละมันเลยไม่โดนนะ
เฮ้ยอยู่อยู่วัดวัดวัดย้ำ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  ย้ำมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอยู่อยู่วัดวัดวัดย้ำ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  ย้ำมึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งัดถั่งงัดถั่งงัดถั่งงัดงัดถั่งงัดถั่งงัดถั่งงัดงัดถั่งงัดถั่งงัด
ต้องงั้นต้องงั้น
เข้าหญ้า
หรืองัดงัดตึงไว้อย่าใจเย็นนะอย่าให้มันหลุดนะ ถ่ายไงวะเนี่ย
อยู่วะ อยู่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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะงัดมันออกมา อ่าแล้วแต่
โอ้ยตัวเล็กอยู่
ไม่เล็กหรอก ได้เลย
เหนื่อย ตัวแรกไปแล้วจ้า
อ้าว
เหนื่อย
เฮ้ย หนิงมันแย่งผมอ่ะ
ขโมย
มันมงผมก่อน
ปลาขโมย
ปลาขโมย ใครเร็วใครได้ วิขาสั่นเลยได้ปลา เอาพี่เอาปลาให้น้องก่อนมาหรือไง ตัวใช้ได้อยู่
โอ้ใช้ได้
เอาไงอะ
เอาจับดิ จับนั่นแหละโอ้โห ไอเราก็ยื่นมันแข็งหนักนะเว้ย
นี่ค่ะได้ตัวแล้วจ้าตัวแรกของวันนี้ เราใช้สลัดเบดกบสกลเสียงยั่วๆนะคะดังๆเรียกมันมาออกจากป่าแย่งกันตีกับพี่ชัยสุดท้ายเอ็นหนิงได้
มีเยอะกว่าอีก
เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อย ว้าว ยังแข็งแรงอยู่ นี่นะคะเหยื่อที่เราใช้ผ่านศึกมาเยอะ ตัวลอยที่นะคะใบพัดก็จะเป็นใบพัดเล็กแล้วก็ใบพัดใหญ่นะคะตัวนี้เสียงดังมาก เรียกปลาได้ดีเลยแล้วที่สำคัญนะคะนี่เห็นไหมกาดกันสว่างของเขาจะไม่เหมือนใครนะคะนี่ของเขาจะเป็น เอ็น เอ็น ก่อนนะคะแล้วก็เป็นท่อตามมา เนี่ยเวลาเราใส่ ให้ดู นี่ เวลาใส่ถ้าสมมุติปลากัดนะคะมันจะเด้งออกง่ายเนี่ยเห็นไหม มันจะเด้งง่ายไม่แข็งด้วยนี่เวลาปลากัดก็อยู่เลยโอเค
Okay.
ไปเดี๋ยวเราหาตัวกันต่อ ยังมีเวลาอีกเยอะ เดี๋ยวกูเจ๊เลย อุ้ยลนลน เสียงมันเนี่ย
ดึงเหยื่อหนีมัน
อุ้ย
พอปลากัดปุ๊บ เร่งรอบทันที
อย่างนั้นเนี่ย
มันน้องอ่ะยากเกี่ยว
ไอ้ดีไม่มีใครถ่าย
น่าจะถ่ายแล้วนะ
เขิน เขินเลยนะเนี่ย พี่วินแจ้งเหรอ ดึงออกอ่ะ โอ้ โอ้ยปั่นเร็วไปไหนอ่ะอุ้ยใจเย็นดิ
โอ้ยตัวใหญ่ ค่อยๆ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 
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆน้องปั่นเร็วพาย
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ตีตาม
เหยื่อมันพันแล้วนี่หว่า
มานี่แล้ว
ใช่ไหมไม่ได้ดูเลย
อืม
โอ้
รีบ
นี่ไง
เอานี่
มันเห็นละ
เห็นแล้ว
เหยื่อพันไม่ตอนมันกัดตรงนั้นเหยื่อพันเลย
มันปั่นหนีมันนะ
พอกกัดปุ๊บ
เรา พอมันกัดเราไม่ผ่อนเลยอะ
เนี่ย
ปั่นหนีมันอย่างเดียวเลยอะ
หนีหนีเลย
แหมยังจะมาเถียงอีก สี่ตานี่นี่อยู่นี่
ต้อง ต้องบอกเบาเบาเบา คือมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนเดิมอ่ะถ้ามันกัดไม่โดนแล้วก็มาเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ ยังไม่หยุดพูดยังกัดอ่ะ
ตัวสวยนะตัวนี้นะอ้าปาก
ใช่ตัวนี้สวยอยู่
บุ๊บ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 มาเลย
อุ้ย ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่ดิไม่ใช่ได้ไงแล้ว ผมเห็นอยู่
แต่พี่ตอนแรกบอกว่าใช่ใช่แล้ว
เออ
เออใช่ก็ได้
ใช่ก็ได้ เฮ้ย
สู้เขาลูกสู้เขา เฮ้ยมีสัก
มีตรงด้วย
ทุเรศที่ผ่าน
มีตรงนะ นี่ว่าตีกับยาง
เป็นไงไม้นี้
อู้ใหญ่ว่ะตัวเนี้ย ใหญ่ว่ะตัวเนี้ย โอเค
นี่ถ้าได้นี่คำแก้วเลยนะ
ตัวนี้เป็นโลเลย ตัวนี้เป็นโลเลย
คำแก้วเลยนะ
ทำไมไม่เอา
นี่ลองตีดิตีไหม
สู้เหรอ
เออ
เออตีพุ่งๆนี้นะจำไว้นะ โอ้ยมาตามเว้ย
มามาเว้ยมาแล้วมาแล้ว
เร็วเว้ย ถึงจะถึงเวลาตั้งนานไม่เห็นจะตาม
อุ้ยตัวใหญ่ เย็ดโดกัดโคตรแน่นเลย
เยอะโอ้ยใหญ่
ใสสวย
จะอยู่แล้ว
ใสสวยใสสวย
กัดแบบแปลกๆมาแล้วครับโอ้ท้องอูมมาเลย
ไม่ได้อยู่
ว้าวสายคำแก้วครับ อ้าวไปแล้ว สายคำแก้ว นี่ตัวนี้ตัวนี้ห้าเซนใช่ไหม หรือสี่จุดห้า
สามจุดห้าไหนไหน
สี่จุดห้าอันนี้สี่จุดห้าตัวใหญ่ เจอปลั๊ก ปล่อยไปเลยนะ
ไปเลย อุ้ย
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่โดน
เอาตีหนึ่ง กันตั้งเลย ขาดไปก่อน
เหยียบหัว
โอ้ย มามืดโอ้โหดูกล้องถ่ายใครเนี่ย เห็นอยู่เหรอ ตัวเล็กมากเลย ครับมืดแล้วด้วย ไซส์นี้เหรอที่กัดบ่อยๆนะไปโตแล้วก็ค่อยว่ากันอืม เฮ้ยปลาหนีว่ะ
อุ้ย ยังหาเยอะอยู่ยังหาเยอะอยู่ อุ้ย
ตกปุ๊บเอาเลยเว้ย
เราช้า อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
อืมอืมดู เอ้า กระชากไปแล้ว อุ้ย อุ้ยเพื่อนกัด โคตรโหดอ่ะตัวเนี้ยไอ้สวยอยู่นี่ ไอ้สวยอยู่ อือหือ สวยสวย
เอาให้มา
เฮ้ยใช้ได้อยู่
เฮ้ย
ทำแก้วอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยขัดจาก คำแก้วเฮ้ยใครดีสวย โคตรสวยอ่ะเออถ่ายรูปสักหน่อยดิ มือถือก็ได้ มือถือถ่ายได้ป่ะไม่รู้
มองไม่เห็นคนหรอกครับเห็นแต่ฟัน พอฟันหนาจัง